สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำกระเป๋า MetaMask นะครับ การสร้างกระเป๋า MetaMask กดไปที่ Play Store นะครับ แล้วไปที่ตัวนะครับ MetaMask พิมพ์คำว่า MetaMask นะครับเห็นไหมฮะรูปหมาขึ้นมากดไปที่รูปหมาครับ กดติดตั้งครับ ก็ทำทุกวิธีทาง กด get ครับ กดไปที่ตัว new ครับ เลื่อนขึ้นครับ กดไปที่ตัวนี้ครับ ไปสร้าง password ครับ กดไปที่ตัวสี่เหลี่ยมครับ เลื่อนขึ้นครับ จนกว่าจะมีสีน้ำเงินขึ้นมาครับ กด accept ครับ ตั้ง password ครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเอาง่ายๆนะครับ เอาตัว C ก็ได้ครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ได้ครับ แล้วก็ตรงข้างล่างนี้โชว์นะครับ ข้างหลังนี้โชว์จะเห็นว่าเราตั้งอะไรเข้าไว้นะครับ ให้มันเหมือนกันนะครับ จากนั้นมาตั้งอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ตัว C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แล้วก็ไปที่สี่เหลี่ยมข้างล่างนี้นะครับ เรากดไปที่ตัวตัวสีน้ำเงินนะครับ ก็ถือว่าเราตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการตั้ง password นะครับ ตั้ง password ก็อยากให้ทุกคนทำง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยาก ไม่ยุ่งยากนะครับ password ก็จำให้ง่ายๆ อย่าไปจำยากนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไม่ได้นะครับ ก็รอจนกว่า รอจนกว่าจะสำเร็จนะครับ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ เพราะว่าระบบของ MetaMask นะครับ เขา safety ให้เราน่าดู แชร์หน้าจอก็ไม่ได้นะครับ ทำวิดีโอหน้าจอก็ไม่ได้นะครับ เพราะเขาบล็อกหมดทุกขั้นตอนไม่ให้มีหมดนะครับ แม้แต่การตั้งวลีก็บล็อกไว้อีกนะครับ แล้วเราจะสอนคนยังไงล่ะ ก็สอนไม่ได้ถูกต้องไหมครับ ก็ต้องใช้วิธีแบบนี้แหละนะครับ จะได้ทำง่ายขึ้นนะครับนะครับ มาแล้วก็อยู่หน้านี้นะครับ มาอยู่หน้านี้ ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ สร้างแล้วไปที่ Start เลยนะครับ ไปที่ Start เลยนะครับ ก็ไปเลื่อนนะครับ เลื่อนที่ Start อีกทีหนึ่ง อันนี้เรา cancel ไป เพราะว่าหน้าจอผมมันใช้ ลายมือนะครับ เราพิมพ์ตัวเมื่อกี้นี้เข้าไปนะครับที่เราตั้งไว้นี้ C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า เนาะ ครบปั๊บนะครับ เราก็เลื่อนลงมาปิดหน้าจอตัวนี้ เลื่อนลงมาให้มันโชว์แล้วก็กด confirm เข้าไป นะครับ กด confirm เข้าไป เห็นไหมฮะ อ้าวไม่เข้า เกิดอะไรขึ้นแสดงว่าผิดทีนี้เราผิดนะครับ เราต้องเอาไว้ใหม่ นะครับ กดใหม่ทีหนึ่ง เราใส่เราใส่ผิดไปนะครับ ก็กดไปที่ตัว อ๋อ C ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ต้องเป็น C ตัวเล็กสิ ใช่ไหม C ตัวเล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จะเห็นไหมครับว่าถ้าเราคีย์ผิดมันจะไม่เข้ามานะครับ ไปที่ตัวย้อนกลับ เห็นไหมครับ เราก็ไปที่ confirm ถ้าเราคีย์ผิด นะครับ มันจะไม่ทำงาน มาถึงหน้าวลีแล้วสำคัญตัวนี้คือนะครับ กดไปที่ view นะครับ กดไปที่ view แล้วจำตัวนี้ให้ได้นะครับจำตัวนี้แค่ไม่ได้ สิบสอง วลีนะครับ ถ้าเราไม่จดนะครับ ก็สามารถที่จะ ถ่ายรูปไว้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า สิบสอง วลีสำคัญไหมสำคัญ นะครับ แต่ password ที่จะเข้าในระบบสำคัญกว่า นะครับ ถ้าคุณลืม password เข้า คุณก็ไม่สามารถเข้าวลีได้ วันนี้ต้องมาบอกก่อนว่า password เข้าปั๊บ เราก็สามารถที่จะไปเอาวลีออกมาได้เช่นเดียวกัน วันนี้ นะครับ T A อ่าครับ โอเคเนาะ ผมจดไว้แล้วแต่นี้นะครับ ผมจดไว้ละทีนี้ผมก็จะมาเข้ากระบวนการคีย์ คีย์วลีแล้วนะครับ โดยที่เราเลื่อนขึ้นเห็นไหมครับ ก็ไปที่ตัว continue นะครับ มันก็โชว์ตัวนี้ให้ เราเลื่อนขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับ ให้มันหน้าจอเต็ม เห็นไหมครับหนึ่งถึงสิบสอง มันต้อง ถูกต้องตามทุกอย่างนะครับ อย่าให้ผิดพลาดนะครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัวนี้ นะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ให้มันมีตัวสีเทาๆทึบนะครับ ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด ตัวที่เก้า ตัวที่สิบ นะฮะ ขึ้นมาแล้วข้างบนนะครับเป็นโพลากอนโอเคต้องนะครับเราเช็คดูนะครับเป็นโพลากอนหรือเปล่า นะครับ อะไรสีฟ้าขึ้นมากดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ ปล่อยให้มันทำงานปกติก่อนนะครับ ใจเย็นนิดนึง เพราะว่าบางทีมันค้างนะครับ ตัวเช็คนะครับ ว่าอะไรต่ออะไรยังขาดอยู่นะครับ เรายังไม่มีตัวของเอ่อ ยู เอส ดี ที ถูกต้องไหมครับ เราเลื่อนขึ้น เห็นไหมครับ ข้างล่างกดไปเลย เห็นไหมฮะอ่าพิมพ์ตัว U เข้าไป เห็นไหมฮะ พิมพ์ U ขึ้นมาตัวนี้ เห็นไหมครับ กดไปสองที เห็นไหมครับ กดจนกว่าจะขึ้นมา เลื่อนขึ้น ไปใส่ Import ตัวนี้ เห็นไหมครับ เครื่องหมายถูกขึ้นมาแล้ว Import Token โอเค มาแล้ว มีมาแล้วนะครับ ตัวนี้มีมาแล้ว เห็นไหมครับ จากนั้นเราไปที่ตัวตั้งค่านะครับ เอ่อ ตัวนี้นะครับ ไปที่ตัว edit ตัวนี้นะครับ กดตัวนี้เข้าไปนะครับ ไปเปลี่ยนชื่อนะครับ ไปเป็น ซี เอ็ม กด save เนาะ มันก็จะไปให้เราเป็น ซี เอ็ม เข้าไป กรณีที่มีเรา ไอ ดี แล้วนะครับ เราพอเรามี ไอ ดี แล้ว เราก็จะไปแก้ใหม่นะครับ โดยกดตัวนี้เหมือนเดิมไปนะครับ ตัวนี้ตัวเดิม ก็ไป edit แล้วก็ไปแก้ตัวนี้ขึ้นไปตัวเลขใส่เข้าไปเลยว่าเรามีรหัสที่เท่าไหร่สมมติรหัสที่ สองหมื่น อ่ากดเซฟนะครับ เราก็จะมีรหัสของเราเลข ไอ ดี เราอยู่ที่นี่จะได้จำได้ว่าเรารหัสเลขที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือว่าสำเร็จแล้วนะครับ กรณีเช่นเดียวกัน ถ้าเราเปิดกระเป๋าที่สอง กดไปที่ตัวนี้นะครับ ไปที่ตัวนี้ แล้วก็ไปเพิ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับ add new นะครับ เพิ่มกระเป๋า มีสักสามกระเป๋าเนาะไอ้ไม่ใช่สามกระเป๋า เออสามกระเป๋าใช่นะครับ กดไปสามกระเป๋า ก็รอจนกว่ามันจะขึ้นมานะครับ จนกว่ามันจะขึ้นมาให้ทำไปทำมาจนลืมเซฟ แบตเตอรี่ก็จะหมด เนาะ อ่าว่ากันไป ครับ เอากันแบบ อ๋อเห็นไหมฮะกระเป๋าขึ้นมาที่สองขึ้นมา เราจนกว่ามันจะขึ้นมานะขึ้นมาแล้ว Account ที่สอง ก็ไปเปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมได้นะครับ เปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมได้ ก็ใส่เข้าไปนะครับเปิดนี้ออก นะครับ เปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมตามนี้ เนาะก็เปลี่ยนชื่อเอาที่สบายใจ นะครับ อ่า ทีนี้เราทุกอย่างเราครบแล้วนะครับ กระเป๋าที่หนึ่งกระเป๋าที่สองครบแล้ว ทีนี้เราจะมาดูอะไรบ้างนะครับ เรามาดูในเรื่องของ อันนี้ไม่มีใช่ไหมฮะก็เปิดเหมือนเดิมไปที่นี้ เปิดเป็นตัว ยู เข้าไป กดสองทีขึ้นมา เพื่อเพิ่มตัวนี้เข้าไป กดตัวนี้ อ่ามาแล้วนะครับ กระเป๋าที่สองมีแล้วกระเป๋าที่หนึ่งมีแล้ว นะครับ กลับไปกระเป๋าที่หนึ่ง สองพันตัวนี้กดเข้าไป นะครับ ก็สำเร็จเรื่องไปด้วยดีนะครับ การที่จะเอาวลี สิบสอง วลีนะครับ ง่ายๆนะครับ กดไปที่ฟันเฟือง ตัวนี้นะครับ มุมสุด เข้าไปที่ตัวนี้ นะครับ Security ตัวนี้ อ่า เห็นไหมครับ ขึ้นมา ถ้าเราลืม สิบสอง วลีนะครับ สิบสอง วลี ผมบอกแล้วไงว่า ความสำคัญ สิบสอง วลีสำคัญ แต่ที่สำคัญคือ password สำคัญกว่านะครับ เราต้องเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับสีอย่างนี้นะครับ ลูกกุญแจกดไปนี่เลยปุ๊บ นะครับ ขึ้นมาที่นี่นะครับ ไป get ตัวนี้สีฟ้า อ่า นะครับ กดไปตัวที่สองตัวนี้ ไปที่ continue ไปที่ตัวที่หนึ่ง นะครับ ไปที่ continue นะครับ password ที่เราใส่เมื่อกี้นี้ใส่เข้าไป password อะไรนะครับ สีตัวเล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เสร็จปั๊บ กด next เห็นไหมครับ คืนนี้มา เราก็จะกดตัวนี้ค้างไว้นะครับ กดแช่ไว้เลย ไม่ไปกดใหม่ทีหนึ่ง อ่า เครื่องหมายถูกขึ้นปล่อยมือ เห็นไหมครับ นี่คือ สิบสอง วลีนะครับ ในเครื่องของเราที่เราสามารถจะได้ นี่คือ สิบสอง วลี ถูกต้องไหมครับ อ่า เราสามารถจดไว้หรือว่า Copy ไปไว้ไหนก็ได้นะครับ อันนี้คือ สิบสอง วลีนะครับ ต่อไปนะครับ ไปที่ตัวกระเป๋าเงิน กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ตัวนี้นะครับ ไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวจุดสามจุดตัวนี้ เห็นไหมครับ ไปที่จุดสามจุดตัวนี้ ไปที่ตัว private key นะครับ private key นะครับ อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ ไปแบบที่หนึ่งตัวนี้แบบ private key เช่นเดียวกันนะครับ ใส่ password นะครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ กด next นะครับ เช่นเดียวกัน แตะตัวนี้ค้างไว้ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้คือ private key ที่จะโยกย้ายข้อมูลไปอีกเครื่องหนึ่ง ไปอีกระบบหนึ่ง ไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ private key แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สอง เข้าไปที่ตัวเมื่อกี้เหมือนกัน เข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับ ไปที่ฟันเฟือง ไปที่ security นะครับ ไปที่ security แล้วเลื่อนมาบรรทัดที่สองนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะ private key กดเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ key password เข้าไป C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กด next เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ private key เหมือนกัน ก็ระบบเดียวกันก็คือกดค้างไว้ เห็นไหมฮะ โชว์ขึ้นเหมือนกัน มันทำได้สองระบบ ทำได้สองอย่างนะครับ นี่คือการหา private key นะครับ ส่วนการเข้าเว็บไซต์นะครับ การเข้าเว็บไซต์ เราเข้าไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ กลับไปที่เดิมก่อน ไปที่ข้างบนนี้ ลูกศรชี้ข้างบนนี้ กดเข้าไปนะครับ ไปล้าง cache ก่อนนะครับ ไปที่สองนี้ เห็นไหมครับ ตัวที่เคลียร์ตัวนี้นะครับ กดไปที่เคลียร์หนึ่ง นะครับ แล้วก็เคลียร์ออก อ่า สีแดงไม่มีเป็นไร เอาข้างล่างต่อ กดเข้าไปนะครับ เนาะ อ่า จากนั้นเสร็จแล้วเข้าไปที่ตัวนี้ลูกตา นะ ตัวกลาง อ่า เข้าไป มันจะได้สื่อหากันได้นะครับ กดไปที่ตรงนี้ นะครับ ไปที่ตัว C M C A S H นะครับ จุด N E T เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว กดตัวนี้เข้าไป มันจะเข้าไปหาเว็บไซต์นะครับ เข้าไปสู่เว็บไซต์ของ Dragon Token นะครับ Dragon Token นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่มีเกิดขึ้นเห็นไหมฮะ มันมาทันที กดทีนี้เข้าไปเลยนะครับ อย่าลืมกดเด็ดขาดนะครับ ต้องกดนะครับ กดทีนี้เข้าไป ให้มันเชื่อมต่อกัน มันจะได้ connect กันได้นะครับ อ่า connect กันนะครับ connect กัน รู้หรือไม่รู้นะครับ มันจะดูที่ตัวของระบบของมันก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ กรณีแบบนี้ อ่า เรากลับเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวเลขขึ้นมาแสดงว่าเรารู้แล้วอยู่ในนี้นะครับ มันอยู่ที่นี่ เข้าได้แล้วติดต่อกันได้ ถ้าไม่มีตัวเลขขึ้นมาแสดงว่ามันยังไม่ connect กันอยู่นะครับ อ่า จากนั้นตั้งระบบคือเข้าไปที่ตัวจอยตัวนี้ อ่า ดูว่าเหรียญตัวนี้มีเหรียญไหมนะครับ มีสิบเหรียญไหมนะครับ แล้วลบตัวนี้ออกนะครับ อย่าลืมลบเด็ดขาดนะครับ ลบเข้าไปแล้วก็เอาตัวของเราใส่เข้าไปเลย รหัสของเราเท่าไหร่ สองหมื่น ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อจะแนะนำคน รหัสแนะนำก็จะได้ค่าแนะนำนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขหนึ่งก็จะขึ้นไปหาท่านนายกเสวียนเลยนะ โอเค ตามนั้นนะครับผมนะครับ นี่คือการสมัคร พอสมัครเสร็จปั๊บกดจอยตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือการทำงานนะครับ แต่สำคัญคือตรงนี้ต้องมีเงินครับ สิบเหรียญ เวลาเอาเหรียญเข้ามองสังเกตว่ามันมีเท่าไหร่ ถ้าเราโอนไปสิบเหรียญแต่มันขึ้นมา เก้าจุดเก้าห้า อะไรก็ตามแต่ เราต้องให้มันครบ สิบ เหรียญ เพราะฉะนั้นเวลาโอนเงินใส่ไปสัก สิบจุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ เผื่อเป็นนิดนึง แล้วค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขทีหลังนะครับ การกลับไปกระเป๋าก็กดที่กระเป๋าเลยนะครับ ตัวนี้ นะกดที่กระเป๋าเลยขึ้นมากระเป๋าได้เลย นะครับ อันนี้เป็นการเสร็จพิธีเนาะ นะใครไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกท่านที่สนใจเรื่องของระบบ cmcash นะครับ วันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้เนาะ มีปัญหาอะไรค่อยว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ